การส่งออกสมุนไพรของประเทศไทย สมุนไพรไทยมีประวัติศาสตร์และความเป็นมาที่ยาวนานควบคู่กับสังคมไทยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน อันเป็นส่วนประกอบในอาหารคาว หวาน เป็นยารักษาโรค ใช้ในการดูแลรักษาสุขภาพ และยาอายุวัฒนะ กระทั่งการเสริมความงาม ภูมิปัญญาเหล่านี้ได้รับการสะสมและสืบทอดพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สร้างคุณค่าและมูลค่าให้กับสมุนไพรไทย จนกลายเป็นผลิตภัณฑ์ส่งออกสำคัญของประเทศ ปัจจุบันความต้องการใช้สมุนไพรในประเทศไทยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งเนื่องมาจากความสนใจในการดูแลรักษาสุขภาพด้วยผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ และสมุนไพรสามารถเปลี่ยนเป็นผลิตภัณฑ์ได้หลากหลาย ซึ่งตอบสนองต่อความต้องการของผู้บริโภค โดยอุตสาหกรรมที่มีศักยภาพและสามารถสร้างความยั่งยืนในฐานะส่วนหนึ่งของอุตสาหกรรมเป้าหมาย ทั้งนี้ยังเกิดจากการเปลี่ยนแปลงผลิตภัณฑ์ที่คาดการณ์ว่าจะส่งผลต่อความยั่งยืนของระบบเศรษฐกิจและสังคมในอนาคต ซึ่งเป็นส่วนของลักษณะการเจ็บป่วยและการเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุของประเทศไทยในอนาคตอันใกล้ ทำให้มีแนวคิดในการใช้สมุนไพรเพื่อเป็นทางเลือกในการดูแลสุขภาพและรักษาโรค ภาพรวมตลาดสมุนไพรและผลิตภัณฑ์สมุนไพร ในปัจจุบันสมุนไพรถูกใช้เป็นวัตถุดิบเพื่อผลิตผลิตภัณฑ์ในอุตสาหกรรมต่อเนื่อง อาทิ อุตสาหกรรมเครื่องสำอาง อาหารเสริมยาสมุนไพร ดังนั้นตลาดสมุนไพรจึงเป็นตลาดที่มีการเติบโตสูงอย่างต่อเนื่อง ด้านตลาดส่งออกที่บริโภคสมุนไพรที่สำคัญได้แก่ ญี่ปุ่น จีน และอเมริกา เป็นต้น การบริโภคของคนรุ่นใหม่ที่นิยมใช้สมุนไพรมีส่วนสำคัญในการเพิ่มมูลค่าของผลิตภัณฑ์สมุนไพร เพราะเป็นทางเลือกในการดูแลสุขภาพโดยมองว่าปลอดภัยและมาจากธรรมชาติ รวมถึงนโยบายของภาครัฐที่ส่งเสริมผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในอุตสาหกรรมสมุนไพร ประเด็นทางธุรกิจ มีแผนแม่บทแห่งชาติว่าด้วยการพัฒนาสมุนไพรไทย ฉบับที่ หนึ่ง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งกระทรวงพาณิชย์รับผิดชอบดูแลด้านการตลาด สมุนไพรมี สี่ ชนิด ได้แก่ ไพล กระชายดำ ขมิ้นชัน และใบบัวบก การปลูกสมุนไพรตั้งต้นหรือสมุนไพรสำคัญของโลก เป็นธุรกิจที่ยังไม่มีในปัจจุบัน หรืออาจจะมีแต่ไม่ได้มีการร่วมกันพัฒนาเป็นจุดเดียว ทำให้ต่างชาติได้โอกาสไป เช่น ประเทศเกาหลีและญี่ปุ่น ที่เข้ามาปลูกสมุนไพรบางชนิดที่ใส่ในอาหารเสริมในประเทศไทย แล้วส่งออกไปเพื่อแปรรูป การประกาศพระราชบัญญัติผลิตภัณฑ์สมุนไพร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งเป็นประโยชน์ต่ออุตสาหกรรมสมุนไพร ส่งเสริมให้ผลิตภัณฑ์สมุนไพรมีคุณภาพ มาตรฐาน และปลอดภัย